มาครับพี่น้อง มื้อนี้โฮมเวียกกันพี่น้อง มื้อนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ ผมจะบอกวิธีการบ่มขี้งัวพี่น้อง แบบง่ายๆ และลดต้นทุน อันนี้หลังจากที่เฮาแบบรื้อต้นออกไปพี่น้อง พักแปลงแล้วประมาณ 2 อาทิตย์ อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์แล้ว เฮาก็กำขี้งัว ที่เฮารื้อต้นออกเนาะ แล้วก็กำขี้งัวใส่นะครับ ในฮูที่สิปลูกฮูเก่านั่นล่ะพี่น้อง หลุมละกำ หลุมละกำ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีปุ๋ยบำรุงต้นเบสิกปานใดนะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยูเรียแน่ ปุ๋ยบำรุงต้นเริ่มต้นของมันแน่นะครับ ก็ผสมคลุกเข้าไปแล้วก็กำใส่ ผมใส่หลุมละกำนะพี่น้อง เพราะผมเฮ็ดจั่งซี้ตั้งแต่ห้ารอบ รอบนี้ก็รอบที่ 6 นะครับ แปลง 9 แปลง 10 ผมก็กำใส่หลุมละกำ หลุมละกำ หลุมละกำนะครับ กะว่ากำหรือกำกว่านะครับ ให้เต็มหลุม หลังจากนั้นผมก็มาหยอดน้ำบ่มขี้งัวพี่น้อง เพราะว่าขี้งัวมันแห้งเนาะ เวลาเฮาหยอดน้ำให้ขี้งัวมันซุ่มจักหน่อย เวลาปลูกมันก็จะได้แบบ ได้กินน้ำขี้งัวเวลาเฮาเปิดน้ำ อันนี้ก็เปิดสายน้ำหยดไปพร้อมนี่พี่น้อง ก็เปียกมาระดับหนึ่งละ ที่เห็นฮูเปียกๆ เปียกมาระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันเปียกในแปลงนะ มันบ่ได้เปียกหน้าขี้งัว ผมก็เลยมาหดน้ำขี้งัวเพื่อหยอดน้ำขี้งัวนะครับ เพราะว่าให้มันบ่มน้ำ บ่มขี้งัวว่าซั่นเถาะ ให้ขี้งัวเขาเริ่มเฮ็ดงาน แต่ของผมนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้อพี่น้อง ผมกำแต่ขี้งัวอย่างเดียวนะครับ รอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 นี่ยังใส่ปุ๋ยอยู่ ยังใส่ปุ๋ยอยู่พี่น้อง รอบหลังๆ มานี่บ่ใส่ครับ มีแต่แปลงกับบ่ปรุงเด้อ มีแต่แปลงกับบ่ยอมขุดใหม่ ผมใส่วิธีนี้ล่ะ เอาลดต้นทุน อย่าว่าช่วงนี้ช่วงแบบโควิดเนาะ ต้องประหยัดต้นทุนพี่น้อง ต้องเก็บตังค์เนี่ย ปลูกซ้ำนี่อะ แบบธรรมชาติอะ GMP เฮ็ดจั่งใดให้แบบปลอดสารมากที่สุดอะ ก็หยอดน้ำขี้งัวไปจัก 3 มื้อ 3 เช้านะครับ จัก 3 เช้า พอหยอด 3 เช้าเสร็จแล้วก็ค่อยปลูก เบี้ยที่เพาะไว้พุ้นล่ะพี่น้อง เบี้ยนั่นก็ได้ 7 มื้อแล้ว เบี้ยที่เพาะไว้ก็ 7 มื้อแล้วพี่น้อง ก็เตรียมลงหลุม จริงๆ ก็ประมาณ 10 วันนะครับ ก็สิเพาะได้ ก็สิปลูกได้ ว่าซั่นเถาะ มันเพาะได้ ตั้งแต่หยอดเม็ดลงฮูถาด เพาะถาดนะ ก็นับมาเลยครับ อันนี้ก็ได้ 7 วันละ มื้อนี้สมมุติว่าเป็นวันพุธนะครับเนาะ มื้อนี้บ่แม่นสมมุติดอก มื้อนี้วันพุธเลยล่ะ ผมเพาะวันพุธนะครับ ผมก็สิปลูกวัน ปกติก็สิปลูกวันพุธ แต่ว่าผมสิเลื่อนออกไปนะครับ ได้อีก 3 มื้อก็ประมาณวันศุกร์เสาร์นะครับ หรือว่าวันอาทิตย์พุ้นล่ะผมจั่งสิปลูก เพราะว่ามันสิมีรอบตัดเมลอนอยู่พี่น้อง มันสิมีรอบตัดเมลอน ก็เลยย้านชนกันนะ เลยย้านชนกันก็เลยหยอดน้ำขี้งัวรอไว้ก่อน บ่มแปลงให้ได้ซุ่มปานใดแฮ่งดีครับ คำว่าซุ่มนี่ก็บ่แม่นว่าแฉะเด้ ซุ่มนี่แบบเอาซุ่มพอดี ซุ่มพอดีพองาม เวลาขุด เวลาอันสักฮูปลูกนะครับพี่น้อง เอาไม้เสียบ สักฮูสักฮูซี้นะ มันก็สิพอดีขี้งัว บางหลุมใดเปิดน้ำแล้วมันก็เปียกไปแล้วนะครับ น้ำหยด สายน้ำหยดนี่บ่ได้เปลี่ยนเด้ สายน้ำหยดก็หกรอบแล้วพี่น้อง สายน้ำหยดผมก็ใส่มาหกรอบแล้ว ถ้าปลูกรอบหน้าเบิ่งก็สิเป็นรอบที่ 7 นะครับ ผมก็พยายามสิเซฟต้นทุนแหละ แต่ว่าพูดถึงว่าผลผลิตมันก็ได้ต่อโรงเรือนน่ะ มันก็บ่หลุดนะครับ ถ้าโรงเรือนหลุดได้แบบ 200 300 โลอีหลี เกิดสภาวะต้นบ่ใหญ่ซะจั่งสิเปลี่ยน จั่งสิปรุงฮูใหม่ ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลูกมันก็ปลูกง่ายอยู่ แต่เราต้องระวังเรื่องของเชื้อรา พักแปลงให้ได้จ้ะพี่น้อง มันสิดีมากๆ เลย มันพักแปลงได้นี่ เชื้อราเนี่ยก็สิมาหน่อยนะครับ ก็หยอดใส่ พยายามให้ขี้งัวเนี่ย เปียกทุกหลุม หดแน่กระจายแน่พี่น้อง ครับ ครับ น้ำล้นแล้วพี่น้อง ลูกชายเอิ้นแล้ว น้ำล้นแล้วพี่น้อง ลูกชายแล่นมาบอก เดี๋ยวเปิดน้ำใส่ไว้ครับ เพราะว่าไอ้สายยางสุดแค่นี้พี่น้อง สายยางมันสุดแค่นี้ เหลืออีกน้อยนึงก็สิหยอดบัวเอาเนาะ หยอดถังเอา เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนพี่น้อง คันแบบผู้ใดบ่มีสายยางเด้อน้อง ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดหลายซะ ก็เป้ลากสายถอดหัวก็ได้พี่น้อง เป้ลากสายถอดหัว หรือว่าจะใส่บัวไปซี่ก็ได้พี่น้อง บัวรดน้ำ ก็คือหดหลายบ่ ก็คือหดไปจัก 3 มื้อ เอานิ้วแทงเบิ่งอะครับ แทงเบิ่งในหลุมว่า เออ หลุมมันเปียกไป มันซุ่มไป ก็ต้องเปิดน้ำหยดซอยนำซะพี่น้อง ผมก็พยายามสิ อันนี้หดครั้งแรกครับ ก็ต้องให้หลายแน่ ปกติสายยางมัน ถ้าลงใกล้ๆแท็งอีหลี สายยางมันถึงอยู่พี่น้อง อันนี้สายยางสองต่อ ใส่ยาวเติบ หดยาวเติบ ก็ต้องซอยบัว เอาบัวซอยแหละพี่น้อง น้ำก็น้ำประปานี่แหละครับพี่น้อง แต่พูดถึงน้ำประปาอยู่นี่คลอรีนยังแฮงเลยเด้ ก็ใช้น้ำประปาได้ก่อนปลูกกับพี่น้อง แต่ว่าเวลาปลูกเราอย่าเอาน้ำประปาไปสเปรย์ใบเด้อพี่น้องเอ้ย สารคลอรีนมันเฮ็ดให้ใบแบบคลอโรฟิลล์น่ะหายอ่ะ พวกสารสีเขียวในพืชน่ะหายเลย จะพยายามหดให้เปียกที่สุดว่าซั่นเถาะ ล้นแล้วพี่น้อง น้ำ <laughs> บ่หลายปานใดเนาะ โอ้ เล่นน้ำ เล่นนั่นแต่เช้าพี่น้อง เย็นอยู่ดอก ฝนตกก็ยังตกบ่แฮง แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็อันตรายอยู่ โรคแมลงนี่คนละโรค คนละโรค คนละอย่างกันเลยเด้เนาะ เฮ็ดเวียกเป็นหมู่กัน ผู้ใดเฮ็ดเวียก ผมก็เฮ็ดแชร์คลิปของผมนี่แหละไป หาผู้ที่อยากลดต้นทุนพี่น้อง หาแบบมีใจตรงกัน อยากเฮ็ดไปจั่งซั้นละ ผมก็เสาะหาวิธีที่สิลดต้นทุนของเฮา เฮ็ดจั่งใดจั่งสิลด วิธีลดต้นทุนของเฮาได้ ผมก็แชร์ไปนะครับ มันบ่ได้อิหยังหลายเด้อครับ พอปลูกไปปลูกมาอีหลีเนี่ย เอาซื่อๆซะว่า เรื่องปุ๋ย เรื่องยาฆ่าแมลงเนี่ย แทบสิบ่ค่อยจำเป็นปานใด ผมให้อยู่คะแนนอยู่ ยาฆ่าแมลงผมให้แค่ 10% ครับ ที่จำเป็นต้องใช้อะ ยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยหรือนะครับ ผมให้อยู่ประมาณ 50 40% 50% นะครับ หลักๆก็คือขี้งัวครับ แล้วก็เรื่องที่ว่าโรคแมลงจำเป็นแค่ 10% เพราะว่าพยายามเอาด้วย เขาเรียกว่า เอาให้ได้อะครับ เอาเพลี้ยมันให้ได้ ผมใช้วิธีจับเอาครับ จับเพลี้ย เคลียร์เพลี้ยให้มันตายครับ ผมบ่แม่นหน้าที่ผมหรอกว่า หน้าที่แฟน <laughs> พอปลูกแล้วเขาก็สิมาเอาเพลี้ยนะครับ เอาเพลี้ยอยู่มันก็หน่วยใหญ่คือว่าล่ะ มันบ่มีแมลงรบกวน ใบมันก็ออกได้ปกติซั้นนะพี่น้อง ใบมันออกได้ปกติ มันบ่มีอิหยังมารบกวนมัน มันก็ ได้ ฮูเก่านั่นก็เป็นฮูปุ๋ยพี่น้อง ค่อยหยอดมื้อสุดท้ายพุ้นละนะครับ มื้อนี้ถ่ายคลิปก็ขออนุญาตหยอดฮูน้ำขี้งัวไปก่อน ก็พยายามให้เปียกซุฮูแหละ เพราะว่าผมก็เปิดน้ำหยดซอยทีนะ ก็หยอดมื้อแรกเนาะ ฮูใดเปียกมันก็ลงไว ฮูใดบ่เปียกก็ช้าแน่ ลงช้า บางฮู ฮูใดที่มันเป็นขี้งัวป่นหลายอีหลี ลอยอ่องลองบ่ดูดน้ำเด้ ถ้าเป็นขี้งัวก้อน มันสิค่อยๆดูด มันก็ดีอย่างหนึ่ง ขี้งัวละเอียดมันก็เอิ้นว่า มันดินเฮ็ดให้หน้าดินมันนุ่มน่ะ เวลาปลูกอะพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยเข้าน้ำแบบซี้ล่ะ ขี้งัวละเอียดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขี้งัวอันก้อนนั่น ขี้งัวก้อนนั่นมันได้กินนานพี่น้อง พอมันซุ่มได้ระดับหนึ่งแล้ว เขาก็สิเริ่ม เวลาเขาถืกน้ำสายน้ำหยดน้ำหยัง เขาก็จะสิค่อยซึมให้ต้นมันได้กินเด้บัดนี้ นั่นล่ะข้อดีของน้ำ ของขี้งัวก้อนกับขี้งัวป่น ก็สรุปแล้วก็ใส่รวมกัน ที่แรกผมก็คัดเอาแต่ขี้งัวละเอียดเนาะ เอ๊ะ มันบ่เท่าใด น้ำขี้งัวมันบ่ถึงว่ะ ก็เลยได้เอาน้ำขี้งัวไปแช่นะครับ กับยูเรียกับปูนขาวพี่น้อง เปิดใส่ในแท็งก์สายน้ำหยดมานำ มันบ่พอ ก็หยอดไปซี้แหละครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ก็ใจเย็นเนี่ยครับ แดดเริ่มออกแล้ว เริ่มจะร้อนแล้วครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เนาะ มาตอนเช้าก็มาหยอดขี้งัวเนาะ ก็สิแล้ว ก็เฮ็ดได้แต่เช้ากับแลงนั่นล่ะพี่น้อง ยามมื้อเว็นแดดมันร้อนแฮง ยังบ่ทันได้ปลูกเลย โอ้ย นั่นคัก นี่คือเบี้ยเด้อพี่น้อง สังเกตว่าใบจริงเบิ่ง อันนี้ถาดนี่เพาะเกือบเต็มถาด งอกน้อยเดียว เพราะว่าผมบ่ได้เอาพีทมอสถาดเปล่ากบทับข้างเทิงถาดหนึ่งแถวหนึ่ง ที่เหลือก็กำลังสิแทงยอดครับ กำลังสิออกยอดอ่อน พอออกยอดอ่อน ใบจริงนะครับ ออกใบจริง คันออกใบจริงมาใบหนึ่งใหญ่ๆ จักหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ก็บ่ถึงกับว่าใหญ่แล้วก็พอปลูกได้แล้วนะครับ ก็อีกประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อครับ ก็จะปลูกได้ ช่วงนี้ก็หยอดน้ำขี้งัวรอไปพอดีเลยพี่น้อง เบี้ยเนาะ คนอยากเบิ่งเบี้ย ที่เพาะไว้ก็คือจะตก 19 ถาดนะครับ โรงหนึ่งมัน 4 ถาด โรงหนึ่งมัน 5 ถาด ถาดละ 100 5 หลุมก็ 420 กว่าแน่ 480 กว่าแน่ แต่หลุมเขาเจ้าเพิ่นเจาะดอก มันเป็นหลุมเก่าครับ จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อครับเด้อ ฝากติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ จะกดไลค์กดแชร์ให้แน่ สวัสดีครับ